สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เริ่มหนาวก็เลยชวนทุกคนมาทำ มันต้มขิงกันค่ะ ก็จะมี มันม่วงนะคะ มันม่วงแล้วก็มันหวานญี่ปุ่นค่ะ แล้วก็มีขิงค่ะ ก็ทำกินช่วงหน้าหนาวก็ดีนะคะ เพราะว่า มันก็จะให้ประโยชน์ ด้านคาร์โบไฮเดรตนะคะ แล้วก็ โปรตีน โอ้ มี เยอะแยะไปหมดค่ะ วิตามินพร้อมนะคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือเขาจะไม่อ้วนนะคะ กินได้เท่าไหร่ก็ไม่อ้วน ก็มีหลายคนที่เป็นข่าวมานานเนาะว่ากินแล้วก็ลดความอ้วนได้อย่างเงี้ยค่ะ ส่วนขิง คุณภาพเขาก็จะมี ความร้อนนะคะ แล้วก็ช่วยปรับด้าน เผาผลาญร่างกาย ระบบลำไส้ค่ะ ขับลมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถึงได้มากินคู่กับมันก็พอดีลงตัวค่ะ ก็ หวานแล้วก็มีเผ็ด ก็ดีต่อสุขภาพค่ะ ส่วนน้ำตาลเราจะใส่ไม่เยอะนะคะ เยอะเดี๋ยวจะเพิ่มความอ้วนอีกเนาะ ก็ใส่พอประมาณพอมีรสหวานนะคะ จริงๆที่เห็นนี่คือใส่แค่ประมาณ 3 ช้อนโต๊ะอะค่ะ ก็ไม่อยากจะ กินหวานมากเนาะเพราะธรรมชาติของมันเขาหวานอยู่แล้วเนาะ ถ้าเป็นเผาหรือ นึ่งอะไรอย่างเงี้ยเราจะไม่ใส่เลยนะคะ แต่ตรงเนี้ยพอจะเป็นต้มมันก็จะ มีความจืดมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใส่ให้มีรสนิดนึงนะคะ ขิงก็ประมาณ 1 ขีดนะคะ จริงๆแล้วขิงจะใส่มากกว่านี้ก็ได้ถ้าชอบเผ็ดนะคะ ขิงเขาจะไม่อันตรายค่ะ เพราะว่านี่จะกินประจำกินทุกวันด้วยนะคะ วันละ ตามยายมานานแล้วค่ะ กินละวันละ1 นิ้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ก็จะกินประจำ ค่ะ กินออกแนวแนวสมุนไพรอะไรประมาณนั้นเนาะ แล้วก็ จะพยายามไม่ปรุงแต่งรสชาติเดิมมากนะคะ สุขภาพก็ดีนะคะ ก็ไม่มีความเจ็บป่วยใดๆเนาะ ก็อยากแบ่งปันทุกคน หนาวนี้เรามาทำ มันต้มขิงกันนะคะนะ ขอให้ทุกคนทำให้อร่อยนะคะ และอย่าขอกำลังใจด้วยนะคะ กดติดตามด้วย ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ไว้เจอคลิปหน้าต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ